นี้วันที่ 11 พฤษภา กำลังเอาป่าไปปลูก
จับเงาๆเลยนะเบาหนักมันติด
นี่จะแค่
ว่างเป็นสี่โดด
แบบ ไอ้แกงเห็ดแกง
แบบนี้ว่าสนะ อันนั้นแค่ปลาแค่แดงมันบ่ดอกกัน
แค่ขาวแค่แดงเคยกินรสนี้แล้ว
เอาไอ้ เอารถเข็นนั่นไปใส่เอาไอ้
จะไป ปลูกต้นไม้ที่ซื้อมาเมื่อวาน พอดี ชาวบ้านคุ้มหนองหัวลิง เขาเห็นที่โพสต์ ก็เลยมาช่วยปลูก 3-4 คน ชาวบ้านหนองหัวลิงก็คือที่ ไปเคยไปสร้างที่พักสงฆ์ไว้ แล้วก็ สร้างเสร็จก็ แล้วก็ปลูกป่าไว้ที่นู่นเยอะ เยอะมากเหมือนกันแบบนี้ ลิงตอนนี้มีครูบาอาจารย์ท่านไปอยู่แทนละ ก็เลยมาปลูกที่นี่ ไปอยู่ที่ไหนก็ปลูกแต่ป่า สร้างแต่ป่าไว้ วันนี้ปลูกป่ามาถึง 10:40 กว่านาทีตั้งแต่เช้า ได้เยอะเลยตอนนี้ ไม้ตะเคียนไม้ยางนาไม้ ต้นแดงต้นอะไรที่ซื้อมาเมื่อวาน ปลูก โยมจากคุ้มหนองหัวลิง คือหมู่บ้านคนละตำบล มาช่วยโยมอุปถาก วัดเดิมที่เคยอยู่ ตามมาปลูกช่วย
จะทำเยอะแล้วนะ
ทำจนเสร็จมันตัว
มันได้ไง สาวคนเล็ก
แต่เราทำเยอะแล้ว
ลูกสาวคนเล็กทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เอาแต่เราทำเยอะแล้วนี่
มันไม่เยอะหรอกลูก
เดี๋ยวก็พักก่อนพักก่อนแล้วค่อยไปทำต่อ พักกินน้ำหรือยังกินน้ำหรือยัง
ยังไม่ได้
กินน้ำเย็นๆที่ล่ะมันจะได้หายเจ็บหายร้อน แล้วก็ไปทำต่อ จะได้บุญเยอะๆ โตมาก็มาเอาเห็ดไปขาย
ได้บุญนะลูก
ไม้ชุดแรกเราไป ประมาณ200น่าจะ200กว่าต้นปลูก จะเสร็จแล้วปลูกจะหมดแล้ว ตอนนี้เรามาเอาไม้อีกชุดที่เหลือ วันนี้กะปลูกให้ หมดหรือเปล่า ไม่รู้ต้องดู กำลังของโยมที่มาช่วยด้วย โมทนาสาธุกับโยมแล้วก็พาลูกหลานเด็กๆมาเอาบุญเอาอานิสงส์กับครูบาอาจารย์ ก็เป็นโยม อีกที่หนึ่งเป็นโยมที่เคยอยู่ด้วยกัน ดูแลอุปถากครูบาอาจารย์ ดูแลอุปถากอาจารย์มาตั้งแต่อยู่ที่ ไปทำที่พักสงฆ์อีกที่หนึ่ง เขาช่วยปลูกป่าจนแล้วเสร็จแล้วก็มาช่วยที่นี่ ก็ ขอโมทนาสาธุมีความผูกพัน มีความผูกพันกับครูบาอาจารย์ ผูกพันกับญาติโยม อุ่นปอไหนแล้ววันเนี่ยจะขึ้นปอไหนครั้งเนี่ย ตอนนี้ป.3 อ่ะ เหรอโอ้ไวเว้ย ขึ้นไปเลยลูกอันนั้นจับข้างกลางๆได้นั้นอันนั้นได้ง่ายๆ นะเขาไปห่มแล้วนะหาเด็กน้อยก็ได้ โอ้น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว นี้แดดร้อนมาก ต้องระบายความร้อนด้วยน้ำ
หนูเอาน้ำถวายพระอาจารย์นะ หนูเอาไปถวายพระอาจารย์
อ่ะ
พระอาจารย์ทานน้ำใจเลยปะคะ
เดี๋ยวนะ ได้อยู่ได้ เดี๋ยวนะ
หนูเลือกอะไรลูก
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงถอดรองเท้าถอดหมวกก่อนถอดหมวกออก ถอดรองเท้าออกแล้วก็ถอดหมวกนั่งลงดีๆออกมา ไปเอาน้ำลำไยมานี่
น้ำใจด้วยค่ะ
หวานๆเนี่ย
ดีลูกทำดี
อันนี้เป็นน้ำ จาก ร้านดาบโน่
แล้วเราย้ายหน้าล่ะ
ก็เอาน้ำมาช่วย
อ้าวมาเข้าร่มพักแรงก่อนเร็ว
ไม่ได้ช่วยแรงก็ บางคนก็ช่วยซื้อต้นไม้ คนก็ช่วยแรงบางคนก็ช่วยน้ำ
น้ำ
สาธุสาธุ
นอน
โมทนาทุกคน อ้าวกินน้ำก่อน ยายดาเดี๋ยวจะเป็นลมก่อน
เหรอ
น้ำแดง
อันไหนสตรอเบอรี่
อันนี้
อันนี้ก็น้ำแดง
จะเป็นลมก่อน
ชานมชานมแนวนี้แหละ เป็นฟ้าเนาะตรงไหนคะมัน
โอ้
เป็นมาค่ะ
เป็นฮอดเฮ็ดพุ่นแล้วนี่
แล้วค่อยมาเก็บ
ตะเคียนครับยางหน้านี่มิแต่เฮ็ดแล้ว อีกยักน้อยนี่ ตอนนี้ ปลูกป่ามาตั้งแต่ ตีว่า9 โมง 9 โมงเช้าตอนนี้ เที่ยงจะครึ่งแล้ว ยังปลูกกันต่อเนื่อง น่าจะร่วมๆ400 กว่าต้นนะวันนี้ ปลูกป่า ก็ ยังอยู่กันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ปลูกมา นี้เดี๋ยวรอ อีกชุดหนึ่งชุดสุดท้าย แล้วก็ฝั่ง ที่ร่มทางนี้ก็อีกชุดหนึ่ง แล้วก็จะแซมด้วยกล้วย ระบบน้ำก็สำคัญเราก็ต้อง ต่อท่อต่ออะไรมา เผื่อฝนขาดช่วง นี่จะปลูกทียิบเลย ปลูกทีเลย ครอบคลุม จะสามารถทำเส้นทางเดินจงกรมได้ นี่ก็ลุยกันต่อเนื่อง ใกล้จะหมดแล้ว ปลูกไว้เลยในต้นตะเคียน
ไป
แต่ต้นนี้มันต้นใหญ่
ตามไว้ก็ไอ้นี่
ระวังมันบาดมือนะไม่ต้องเอา
ปลูกต้นไม้อยู่ยังไม่ได้กินข้าว
<laughs> โอ้ได้ที่ตนเหรอ
แล้วทำเสร็จอยู่ แป๊บเดียวเอง
อีก5 ต้นก็เสร็จแล้ว ตัวเล็กนี่สู้ตายเว้ย ฮะ
อย่าไปใกล้นี่นู่นนู่นน้องยิงนี่
ตัวเล็กนี่ไม่สู้แดดจังวะ ฮะ เข้าร่มได้แล้วมั้งฮะ
ได้แล้ว
เอา
จะเสร็จแล้ว
ลุยเลยทั้งนั้น
ไม่เหลืออีกอยู่ไม่กี่ต้นเอง
ปลูกต้นไม้วันนี้ สุดยอดปลูกไม้กลางแดด ทำไปสร้างบารมี สร้างบารมีคือการฝืน ฝืนเหนื่อยฝืนอดทน มีความอดทนมีความเพียรนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ ความเพียรความพยายามความอดทน ความตรึกตรองใช้ปัญญาใช้สติปัญญา ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็มาพักกินข้าวกันได้อะไรกิน ไม่ย่างแน่เลย
หลายอย่างอยู่อาจารย์
หอมานำกะมีเตียน
เขามาแตะบานก็มี
โอ้ ผู้ใดคือกินข้าวเหนียวอยู่บ้าน
นี่คนกินดอกกระหุงมาน่ะ
บอก
ทุกกันหนึ่ง
อ๋อ
มือก็บ่ได้
กับข้าว ปลูกป่า
ยังบ่ทันเหลือเลยอาจารย์ยัง
ข้าวเที่ยง